วันนี้ เดินทางไปหาลูกอีกแล้ว กลัวมันหิว เขา หนังไก่ เขากับข้าวอะไรบ้าง ดูใครเรื่องฟัง ฝั่งนี้เป็นป่าเขาลำเนาไพร มา ไป ลูกบอกว่า ลูกบอกไงลูก ลูกบอก พ่อ โอดำ ปลาโอมันก็ โอภาษาจีนโอแปลว่าดำใช่ไหมเออเมียบอกปลาโอดำลูกน่ารักอ่ะเพื่อนพูด พ่อไม่กินปลาโอดำ กินปลาโอ ลูกไทย ความสุขทุกที ความสุขมันล้นออกมามันเลยหัวเราะเหมือนคนบ้าไปหน่อย รู้สึกอะรู้สึกตัวแต่ก็โอเคยอมอะยอมยอมจะบ้าก็ยอมยอม อะไรยังไงเมื่อไหร่ที่ไหน อ๋ออ๋ออ๋อมุก เมือง นี่ร้านครัวกินข้าวของเพื่อน เพื่อนผมเอง ก็ ประสบกับความสุข ร้องเพลงได้ร้องเพลง ร้องเพลงเพื่อชีวิต ดนตรีสดเลย เพื่อจ่าพันธุ์ อันนี้โฆษณาให้เพราะอะไรเพราะว่าเขาอยู่ในวิทยุเรามีครัวกินข้าวทางนี้นะฮะ เข้าที่ ซอยตรงนี้บ้านสวนริมเมืองครัวกินข้าว มีห้องซ้อมดนตรีด้วยชั่วโมงละร้อยห้าสิบ อยู่รัชบำรุงตัดใหม่ รัชบำรุงตัดใหม่สี่ นี่คือรัชบำรุงตัดใหม่สี่ ฝั่งโน้นเป็นร้านเพื่อนเหมือนกันร้านไอ้ตุ่นไอ้ตุ่นคือผัวเจ๊นาง ทางขวาไปปานปากน้ำปาน ทางซ้ายกลับ ปานบุรีเลี้ยวขวาลงใต้เลี้ยว เลี้ยวขวาไปกรุงเทพ แก้ไขนะครับเลี้ยวขวาไปกรุงเทพนะเวลาออกสุดสี่แยกนะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไม่ต้องพูดคือลงใต้นั่นเองเอา ขอโทษทีบอกมาข้างหลัง โทษนะ มา บัวลีนะ ก็หักไปนะ แล้วก็ถึง ทางตัด ข้ามทางรถไฟ เลี้ยวขวา ไปนาปุ่งอันนี้ เกิดจากการทวงหนี้แน่นอนครับทวงหนี้ไม่ใช่ทวงหนี้ นี่ เป็น The Railway Station เพื่อน ครับ ก็ให้ดู ใหญ่ขี่รถมือเดียวเก่ง เหยียบเบรก ได้นะ เหยียบเบรกได้ก็คล้ายๆกับของนะ อยากจะขี่ไปทั่วประเทศไทย ข้ามไปประเทศลาวได้ แต่ที่แน่ๆข้ามพม่าได้ พม่าที่ว่าข้ามที่พญาวัง จากที่สาม ไก่ออกมาแล้วออกมา เป็ดย่าง น่าสนใจนะเป็ดย่างเกลือ เออคงไม่ไหวแล้วเพราะว่า อยากจะถ่ายให้ดู ได้แล้ว โอเคครับ แล้วโอ้ ปากน้ำแล้วบ้านกำนันเม้งฮะฝั่งโน้นขวามือนะครับข้าม สี่แยกวงเวียนไป บ้านกำนันเม้ง ที่ไหนใบ ผม ไม่เป็นไรอุ้ยแมวสวย โตเกียว นี่ถ้าเผื่อ ไม่ขี่คู่กันน่าจะดีกว่านี้ นะ เออ เด็กมาเรื่อยๆ อืม เปลี่ยนวิวนะครับวันนี้ถ่ายด้านซ้ายบ้างด้านขวา ถ่ายด้าน ด้านซ้าย เพื่อน เพื่อน ด้าน ซ้าย ไป คนผมเป็นคนปากน้ำไปเปิด YouTube ดู แต่จะรู้ ก็จะเห็นว่า เป็นพ่อกตัญญู จะ เป็นพ่อกตัญญูที่ หาเยอะ จริงๆผม นะ แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ถ่าย คือถ่ายแต่ว่าไม่ออก พระไหมครับมีเพิ่งจะ พระเพิ่งจะออกมาเนี่ย เออผมออก ออกออกก่อนพระ ไม่ใช่ เป็นว่า พระมึงอย่าออกก็แล้วกัน โอ้พระเจ้า I thank thee Lord on the day of my life ถึงแล้วบ้านลูกสาวฉันถึงแล้วว้าวเยี่ยม เพื่อนๆบอกให้ถ่ายยาวๆผมก็ยังเกรงใจคนดูอยู่นั่นนะว่าเขาจะมีความอดทนดูยาวๆได้ไหม เออรถคันนี้ รถคันนี้น่าจะเป็นรถคู่ชีพลุงใหญ่ขี่ดี ขี่มาจากปากน้ำพอจะรู้แล้วบ้าง มีเสียงอะไร ดังแครกนิดหน่อยข้างล่าง ยังหาอยู่ ไม่รู้ว่า เบรกหน้าเป็นสีหรือว่าอะไร ถ้าไม่ใช่ก็โซ่ โซ่อาจจะลากอืม คลิป พิเซอร์แต่ลาก ลากมายาว อืมนี่แม่ไม่อยู่ แม่จะออกไปซื้อมะเขือ แม่จะออกไปซื้อมะเขือนะครับ เอ๊ะไม่ออกไม่จริง ถึงแล้วบ้านลูกสาว อืม ใช้ได้ รถก็ดี ดี มีของอะไรมาฝากลูกบ้าง อืม น่าจะเป็น กับข้าว กับข้าว ใช่จริงๆด้วย ว้าว ขนมใครขโมย ใส่บาตร โอ้ my god this one very nice น้ำหนักมาก นี่ขโมยขนมใส่บาตร สวัสดีครับ นี่น้อง น้องอะไรสักอย่าง น้องแตงล้าน เอ้ย แตงกวา แตงกวา แตงกวาจะเล็กกว่าแตงล้านหน่อย น้องแตงล้านอยู่คนนู้น แล้ว น้องอ้ำขนเป้าไข่ก็ยังไม่ตื่น ต้องเข้าไข้ดึกมาก นี่ก็ ว้าว เดี๋ยวจะกินให้หมดเลย นะ จะกินให้หมดเลย
นะ
จะกินให้หมดเลยสตอ
ผมมาแต่เช้าเลยพ่อ
เช้าเหรอ พระบิณฑบาตเลิกแล้ว จะไปใส่บาตรแล้วเห็นเตรียมของไว้
อืมจ้ะ กำลังไปใส่หน้าตลาด
ที่ผ่านมาก็เห็นพระ มีไอ้นี่หน่อยแม่ไอ้เขาเรียก
จ้ะ
เขาเรียกอะไรนะใบต้นกอไผ่แล้วมันมีอันเล็กๆที่ออกจากกอไผ่หน่อไม้เออเนี่ยหน่อไม้ แต่ว่ามันเป็นหน่อไม้ที่ยังไม่ ไม่สมบูรณ์ เขาเรียก
ไม้ต้ม
เออหน่อไม้ที่เขาทำทำจืดๆไว้อะ
อ่าจ้ะ
เพื่อเดี๋ยวเราก็
ต้มหมู ต้มหมูต้มไก่
เออเดี๋ยวเราก็หาอะไรสักอย่างเช่น เช่นเออ เช่นหมูสามชั้นนะ โอ้ยได้กินทอดมันอีก
<laughs>
แจ๋วเลย
กินมายังพ่อ
ยังเอาข้าวมาด้วย
อืม
ข้าวกล้อง ข้าวกล้องไม่มีใครกินไอ้สองคนนั่นก็ไม่กิน เพราะมันโง่ ข้าวกล้องเลยแก้เหน็บชา แต่อยู่บ้านนู้นมันกินนะ
<laughs>
แล้วแม่บ้านนู้นเขาสั่งมาว่าไงรู้ไหม
อ่า
เขาบอกว่าโยก ไปบอกแม่บ้านนี้ให้กินข้าวกล้องนะ เพราะว่าต่อไปแก่จะได้ไม่ขาไม่ชา เพราะข้าวกล้องมันมี มีรำข้าวมีเปลือกข้าวอะไรต่างๆกินแล้วจะไม่เป็นเหน็บชาตอนแก่ เขากินกันหมดแล้วทั้งบ้านทั้งเมือง
มันกินได้ทุกชนิดแหละข้าว
มันไม่ใช่สิเราต้องกินเพื่อวันหลังจะได้ไม่เป็นเหน็บชา
ตื่นกันอย่างนะพ่อ
หึ
ตื่นกันอย่าง
ยังไม่ตื่นเลย
อ่ะดูก่อน
มาแล้ว แล้วก็ ร้อนหรือเปล่า อุ้ยร้อน
<laughs>
ร้อนจริงๆด้วย ทอดมัน
จ้ะ
กินเคยกินแต่ชิ้นเล็กๆนะไอ้ที่ป้าเล็กปลาจับไม้แกทำอ่ะ ชิ้นนิดเดียวบางๆ
เออเขาขายไง หนูทอดชิ้นใหญ่
อื้อหือชิ้นหนึ่ง ก็อิ่มเลย
ไม่เดี๋ยวมันก็นี่มันก็ยุบมัน เวลามันนั่นมันฟูอยู่ในกระทะ
อื้อหือชิ้นใหญ่ขนาดนี้
<laughs>
เออป้าเล็กแกทอดนะวันนั้นไปถ่ายมานะ ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเปิดให้ดูอยู่ดิ แกใส่ไปทิ้งครึ่งกระทะ
อืม
แกหยิบชิ้นเล็กๆอะนะใส่โยนโยนทับกันครึ่งกระทะแล้วแกก็
อืมจ้ะ กลับจ้ะ
เอาลังเชี่ยไอ้ที่มันเป็น เป็นตะแกรงอะเขี่ยฟุบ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 สามสี่ที
อ่า เขาขาย
ผมก็ผมก็แปลกใจว่าไอ้ทีแรกอะ กับทีหลังอะทำไมมันทีแรกทำไมไม่ไม่ไม่ไหม้
อืม
แล้วทีหลังทำไมไม่ดิบ ไม่รู้มัน มันก็คงมีบ้างนิดๆหน่อย
มันก็มีแบบสุกมากสุกน้อยอะไรเงี้ยแต่มันสุกหมดอะ
ๆเออเออเออแต่มันกินได้
ก็เหมือนเอกเอกที่ว่าขายตลาดป่าเห็นไหมจะมีอยู่เจ้าอะ นั่นแหละก็ซื้อป่าที่นี่อะ
เอกอะ
จ้ะ ที่ทำชิ้นเล็ก
เจ้าเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ๆตรงหัวเลี้ยวนู่นนะนะ
ถั่วเลี้ยวอะ
จ้ะ
เออความร้อนมัน
อะไรอะร้อย
จับจับดูไงว่า จะทนได้ไหมทนไม่ได้ ลูก อ้ำบอกว่า พ่อ ที่บ้านโน้นน่ะมีปลาโอดำเยอะแยะเลยตั้งแต่วานแล้วนะ
อืม อืม
ให้มากินปลาโอดำ แล้วก็บอกอะไรของมึงว่าปลาโอดำ
อ๋อ
ปลาโอก็แปลว่าปลาโอก็แปลว่าดำอยู่แล้วภาษาจีน
ไม่ปลาโอ มันจะมีปลาโอดำปลาโอหลายไง
อ๋อเหรอ
จะมีสองอย่าง
โอ้ยเราก็หลงนึกว่าลูกเรามันไร้เดียงสาพูดผิด ที่ไหนได้มันกลายเป็นคนปากน้ำไปแล้วพูดถูกไอเรากลายเป็นคน
ปลาโอดำมันจะลอยฟ้าปลาโอหลายมันจะแข็งพ่อ
อำ อ๋อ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 
แต่ปลาโอดำนี่เนื้อมันจะนิ่ม
กลายเป็นว่าเราเป็นคนบางนกแสกที่โง่กว่าลูก นึกว่าพูดซ้ำคำว่าโอกับคำว่าดำไง
อืม
โอแปลว่าดำภาษาภาษา ภาษาจีนอ่ะ
ทองฟ้าไปไหนแล้ววะพ่อเห็นไหม
ฮะ
เห็นไหม
เห็นใคร
ไอ้ทองฟ้า
แตงกวา แตงกวานั่งคุยกับผู้ชาย
นะ
<laughs> เพื่อนเขามา นั่งคุยอยู่กับเพื่อนเขา
พ่อไปส่งให้หน่อยดิ
ได้ได้ ส่งแตงกวาก่อน
ทองฟ้ามาเอาตังค์เร็วให้พ่อไปส่งลูก
อืม อืมปลาโอดำ แบบเก่งจริงๆ แตงกวาแม่บอกว่าจะเอาตังค์หรือเปล่า เออ อือหือทอดมันอ่ะกำลังดีเลย
แม่ซื้อแม่ก็ให้มันอยู่
เค็มก็เค็มก็เค็ม พ่อไปส่งก็เหมือนกันแหละลูก ไม่เอาเหรอ
ไปเถอะพ่อไปส่งให้หน่อย เดี๋ยวแวะซื้อน้ำแข็งมาด้วยนะพ่อ
อืมน้ำแข็งซื้ออะไรน้ำแข็ง
เนี่ยไอเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะไอเด็กนั่นน่ะเขาต้องซื้อน้ำแข็งไปโรงเรียนทุกวัน
อืม
เดี๋ยวให้มันบอกถาม
เด็กผู้ชายคนนั้นไปด้วยนะ
จ้ะ
อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ในไม่แน่ออนทัวร์ กดติดตามด้วยนะครับ ในไม่แน่ออนทัวร์ เที่ยวกินนอนออนไลน์โดยลุงใหญ่ใจดีครับ เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ มาเยี่ยมเยียนลูกสาวที่ปากน้ำ เดี๋ยวไปส่งน้องสองคนนี้ก่อนที่โรงเรียน อืม ไปเสร็จยังกันบ้าน